อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาอยู่ย่านห้วยขวางนั่นเองนะฮะซอยประชาอุทิศหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมอยู่หน้าปากซอยเลยนะเรียกได้ว่ามาที่นี่ขับผ่านหรือว่ามาแถวนี้เนี่ยใครอยากกินแบบ traditional ยูนนานคุณต้องมาร้านนี้เท่านั้นร้านกินเส้นจุ้ยซินนั่นเองนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเมนูแรกของเขาครับนั่นก็คือบะหมี่น้ำจุ้ยซินนั่นเองนะฮะตัวเส้นของเขาเนี่ยเป็น homemade นะท่านผู้ชม เส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มและมีความเด้งอยู่ในตัว ดีมากเลยท่านผู้ชม เมนูต่อไปเนี่ยเป็นเมนูที่มีชื่อว่าข้าวกระด้งนั่นเองนี่ฮะในนี้เนี่ยมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูของยุนนานทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึงเต้าซี่นะฮะมีผัดหัวปีอีกด้วยผัดผักก็มีขอลองชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อืม อืมอันเนี้ยตัวเต้าซี่อันเนี้ยคือเขาเอาไปทอดไงท่านผู้ชมมันทำให้ตัวเต้าซี่อ่ะมันไม่ได้รสชาติแบบเหมือนเต้าซี่เหมือนเดิมแต่มันมีความเข้มข้นแบบกรอบๆอ่ะมันก็เลยเพิ่มอรรถรสในอีกหนึ่งรูปแบบนะแล้วก็มันมีรสชาติที่มันไม่ได้เผ็ดอันนี้เป็น สามชั้นทอด ผัดหัวปีครับผม มีรสเปรี้ยวนำแล้วก็มีกลมกล่อมตามเบาๆอ่ะและเมนูปิดท้ายในวันนี้ครับยำมะระจีนนั่นเองนะฮะ อร่อยกับอาหารพื้นบ้านยุนนานไปแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนี่ก็ยังมีอันนี้ครับผมเขาเรียกว่าเป็น traditional ไทยเราเหมือนกันนะฮะนี่เลยครับใบชาตาชาตามือนั่นเองปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนิกทานเป็นแบบร้อนนั่นเองนะฮะ ปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยเพราะว่าทั้งปากหอมทั้งคอเรียกได้ว่าทานเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรที่ perfect สุดๆเลยครับฝากไว้ด้วยนะครับกับใบชาตราชาตามือนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านครับนี่เลยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพนะท่านผู้ชมถ้าซื้อไปถวายพระเนี่ยก็ได้บุญอีกด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับกับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับอย่าลืมแวะมาร้านนี้นะกินเส้นจุ้ยซินอยู่ที่ปากซอยประชาอุทิศหนึ่งนะครับผมแวะมาเยอะๆสัปดาห์หน้าเนี่ยนี่ก็ยังคงพาทุกท่านเนี่ยไปอร่อยยกนิ้วกันต่อนะครับอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะฮะรับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนเจอกันสัปดาห์หน้าครับ